พัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด นะคะ แผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ เจตนารมณ์ของปี ห้าแปด ของทั้งประเทศนี่อยู่ที่ สองจุดสอง ล้านล้านบาท เป็นในประเทศสักแปดแสนล้านบาทนะคะ แล้วก็ผมแล้วเนี่ย ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวเลขที่เก็บนะคะ เปรียบเทียบกับปีซึ่งได้รับอนุมัติโครงการแล้วนะคะ จากที่เดิมได้มานำเสนอไว้ในคราวที่แล้ว แล้วก็ทุกท่านก็เห็นชอบ เราก็นำเสนอไปในที่ทททส่วนกลางที่มีความโดดเด่น แล้วก็ตะกี้ได้คุยเบื้องต้นกับคุณอรุณนะคะ ท่านเจ้าของโรงแรมเนี่ย ก็ทราบว่าทางคลองจินดา แล้วก็มีทาง วิสาหกิจชุมชนอีกหลายแห่งที่ตอนนี้ก็
แรกที่มาร่วมโครงการกับเราในทำแปลงเกษตรอินทรีย์ในวัด ก็จะเป็นวัดแรกที่จะมีแปลงเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานสากล อันนี้ก็จะเป็นจุดขายอีกนะวัดเดชาก็โยงกลับไปถึงประวัติของวัดจุดเขาจะมี story มีจุดขายของเขาเมื่อวานผมเพิ่งเพิ่งไปคลองจินดามาเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งก็ผมก็ไปคุยก็มีเกษตรกรในนั้นสิบราย แล้วตอนนี้เขาก็ยังกำลังจะทำ คนกรุงเทพกำลังบ้าเรื่องจักรยาน แต่น้อยคนที่จะขี่จากกรุงเทพนะส่วนมากเขาจะขี่มาเขาอาจจะมาขี่มาอาจจะมาแวะ ที่นี่หรือว่าตามจุดที่คลองจินดา ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นจุดนะแวะเอาเอารถเขาทิ้งไว้นะฮะจอดรถไว้แล้วก็ขี่จักรยานต่อพื้นฐานของเรื่องอินทรีย์เพราะเป็นเรื่องสุขภาพทุกคนทุกคน นะฮะตอนนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพผมว่าเป็นที่นี้แล้วก็ คนมาตามสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว นะฮะมันจะยั่งยืนเพราะไม่งั้นเนี่ยมันมันจะกลับกันนะอันนี้ก็ผมว่านี่เป็นเป็นนโยบายของของเรื่องท่องแล้วก็โครงการยังไงเราทำต่อนี้พอโครงการมีเกษตรกรเหล่านี้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อยากจะปรึกษาทางทททว่าอาจจะอยากช่วย
ก็คือความเป็นไปได้ความต่างๆของของตลาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็โดยโดยนำหลักการขยายของเมืองและก็เซ็นทรัลที่มาอยู่บริเวณรอบ แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเมืองล้อมรอบเลย แล้วจะมีแอ่งเกษตรอยู่แค่แอ่งเดียว ก็คือก็เลย